สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอีฟนะ
วันนี้ ค่ะ
อีฟและต้องเจอเจ
เจ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หนุ่มสวัสดีครับ ท้องลูก
พี่ทองนี่คือสมาชิกใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ้าบ้านเลยครับผม
เจ้าบ้าน
จะบอกว่าที่เขามาอยู่กับเราได้อะค่ะ บ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จ มีแค่กำแพง มีแค่หลังคา ยังไม่ได้ทาสี
อืม
ยังไม่ได้ปูพื้น พี่แกเดินมาถึง อิฟจำได้ แกเดินมาถึงตรงเนี้ย แล้วแกก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วแกก็ทิ้งตัวเลย
อ๋อ
ประมาณว่าเอาละเลือกละหลังนี้
อ๋อเหรอ
อีฟกับเจก็มองหน้ากันว่าจะทำยังไงดี สุดท้ายก็เลยต้องให้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของเราด้วย
อืม
ก็นอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็คือขอแค่มีโซนจักรยาน
ใช่เจบอกว่าอีฟจะทำอะไรก็ช่าง ให้หมดเลย แต่ขอแค่มีห้องจักรยานให้เจห้องเดียว
โอเค
อีฟก็จัดให้เลย คือตอนแรกอะอยากได้เป็นห้องข้างนอกเลยด้วยซ้ำแต่อีฟคิดแล้วว่าถ้าอีฟทำแบบแยกไปให้อะเจต้องไม่อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่อยู่กับเรา
แน่นอนใช่ก็เลย
เดี๋ยวไม่อยู่กับเรา
โอเค อยู่ตรงนี้อีฟจะได้ดูทีวีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้อง
ให้มันอยู่ในสายตาหน่อย
ใช่ค่ะ และอันนี้ก็เป็นห้องครัว ยังทำครัวอีฟก็ยังสามารถมองเห็นเจอยู่ คือคอนเซ็ปต์มันมีอยู่แค่นี้
อืม
คือใครจะทำอยู่มุมไหนของบ้าน อีกคนก็ยังคงมองเห็นอยู่
ครับเมื่อกี้
ค่ะ
เราเผลอเห็นปุ๊บนะข้างบน
ใช่
คือห้องตรงนู้นเป็นมุมทำงานเจ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นมุมทำงานอีฟ
เป็นมุมทำงานของอีฟใช่ แต่ว่าต้องใช้ความสามารถในการ ไต่ขึ้นไปหน่อย
พี่ขอขึ้นไปดูได้ไหม
ได้ค่ะยินดี
อ่ะโอเค
ค่ะ
งั้นยังไงดีพี่ขึ้นไปก่อนหรือว่าให้พี่ขึ้นไปก่อนเนาะโอเค
ได้ได้
ไม่ตกเนาะ
ตายต้องขึ้นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรา ก็อยู่กันในโซนนี้
อยู่ในสายตานะ
อยู่ในสายตาค่ะ
เจยึดเพราะว่ามัน
เจยึดเพราะว่าเจเขาจะมาทำธุระตอนเช้า
อ๋อ
เพราะอีฟเข้าห้องน้ำนานมาก
จะมีความมุ้งมิ้งความไม่ละ
อะไรนะเพราะอะไรนะ
เพราะอีฟเข้าห้องน้ำหลักห้องน้ำใหญ่นานมาก
อ่าอันนี้ของ
ของเจ
ของเจครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็แชมป์จักรยานเสือภูเขาครับ
อันนี้ UTMF
รุ่น30 UTMF ครับผมที่5ครับ
ที่6ไม่ยอมมา
ครับ
อันนี้
<laughs> แล้วก็มีฮ่องกงครับผม
ฮ่องกง
ฮ่องกงปีนั้นได้ที่7ครับ
มีปนกันค่ะเหรียญก็จะมี
อืม
อืม
ของอีฟมั่งของเจมั่ง
มีทั้งแข่ง trail แข่ง adventure
แต่ว่า คัดมาเฉยๆค่ะพี่หนุ่มมันเยอะก็เลยเดี๋ยวมันหนักไป
อืม ดู girly มากเลยอะดูแบบว่า ดู
ดูเป็นบ้านจันทบูรณ์
ดูเป็นบ้านจันทบูรณ์มาก
อันนี้อีฟทำให้เจไว้ทำงาน เพราะว่าบางทีเขาจะจดแผนจดตารางซ้อมอะไรของเขาก็จะมาจดตอนกลางคืนให้มีที่ที่เป็นแบบแขวนอย่างเดียวเลย
อ๋อ โอ้โห
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็เยอะ
อื ม
บางทีถ้าวิ่ง3-4 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย กล้ามเนื้อมันล้าอะไรผมก็จะ recovery เอาน้ำอุ่นน้ำร้อน ที่นั่น แต่ว่าน้ำเย็นเนี่ยคือปกติไม่ได้ใช้น้ำเย็นคือจะเปิดน้ำเย็น มัน4-5 นาทีแล้วราดตัวแล้วก็ลงไปน้ำร้อนอีกทีหนึ่งก็สลับกัน4-5 เซตประมาณนี้
อ๋อขออีกที
คือสลับ
ปกติเคยได้ยินมาว่า
แช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็น
ใช่ แช่ น้ำเย็นราด แล้วก็ ว่ายน้ำ ออกกำลังกาย แล้วค่อยไป
เหรอ
ใช่